สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY สำหรับวันนี้ผมจะมาคลายข้อสงสัยนะฮะปัญหาคาใจหลายๆท่าน นั่นก็คือการหาค่าตัวต้านทานให้มันพอดีกับหลอด LED แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะว่าเราจะใช้ R ค่าเท่าไหร่ เราลองมาดูตัวอย่างนี้กันก่อนครับ ผมนะมีแหล่งจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ ดี ซี หนึ่ง ตัว และก็มีหลอด LED สีแดง หนึ่ง ตัว ตอนนี้นะถ้าผมเนี่ยนำสายไฟมาเชื่อมต่อกับหลอด LED โดยตรง หลอดนะมันก็คงจะขาดทันทีอย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่าหลอดของเราเนี่ยต้องการแรงดันประมาณเท่าไหร่ หลอดมันถึงจะสว่างออกมา และก็ทำงานได้อย่างปกติ ไม่สว่างน้อยเกินไป หรือว่าสว่างจ้าจนเกินไป ก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเข้าไปเช็ค Data Sheet ของหลอดไฟตัวนี้ เนี่ยหลอด LED สีแดงตัวนี้ มันก็จะมี Data Sheet บอก แต่ที่มันมีขายนะ มันก็มีหลากหลายบริษัท ผมตีว่ามันนะกินแรงดันประมาณ สอง โวลต์แล้วกันนะครับ และก็กินกระแสอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ มิลลิแอมป์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำนั่นก็คือการ drop แรงดันนะส่วนที่มันเกินออกไปก่อน ดังนั้นนะแหล่งจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ ลบด้วยแรงดันจากหลอด LED สอง โวลต์ มันก็จะเหลือแรงดันที่เราไม่ต้องการนะ นั่นก็คือ สิบ โวลต์นั่นเอง และเนื่องจากหลอด LED ของเรานะต้องการกระแสอยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิแอมป์เราก็เอา สิบ โวลต์เนี่ยไปหาร ศูนย์จุดศูนย์สอง แอมป์ก็จะได้ค่า R นะประมาณ ห้าร้อย โอห์มครับ แต่เพื่อนๆก็อย่าลืมแปลงหน่วยให้มันอยู่ในรูปของแอมแปร์ซะก่อนนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นนะเพื่อนๆก็จะได้ R ค่า ศูนย์จุดห้า โอห์มมาใส่ ซึ่งจะทำให้กระแสนะมันได้เกินมามากกว่า ยี่สิบ กว่าแอมป์ครับ เพราะฉะนั้นในวงจรนี้เราก็จะใช้ค่า R เพียง ห้าร้อย โอห์มเท่านั้นครับ ลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับ ผมนะมีแหล่งจ่ายไฟ เก้า โวลต์ มีหลอดไฟ LED สีเหลือง ต้องการแรงดันประมาณ สอง โวลต์ และก็ต้องการกระแสอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ มิลลิแอมป์เราก็เอามันมาเข้าสูตรเดิมครับ ก่อนอื่นนะเราก็เอา เก้า โวลต์เนี่ยมาลบ สอง เสียก่อน ก็จะได้แรงดัน เจ็ด โวลต์ เราก็จะนำ เจ็ด โวลต์เนี่ยไปหารกับ ศูนย์จุดศูนย์สอง แอมป์ ก็จะเท่ากับ สามร้อยห้าสิบ โอห์ม แต่ปัญหาใหญ่นะก็คือร้านค้าที่เขาขายอิเล็กทรอนิกส์ไม่มีตัวต้านทานขนาด สามร้อยห้าสิบ โอห์มจำหน่าย เขาอาจจะมี choice ให้เราเลือกระหว่างตัวต้านทานขนาด สามร้อยสามสิบ โอห์ม กับตัวต้านทานขนาด สามร้อยเก้าสิบ โอห์ม แล้วเราจะเลือกใช้ R ค่าไหนดีล่ะ หลักการคิดง่ายๆก็คือ R ที่เราจะเลือกใช้นั้นมันต้อง drop กระแสไม่ให้เกิน ยี่สิบ มิลลิแอมป์ครับ เพราะไม่งั้นหลอด LED ของเรามันก็จะสิ้นอายุขัยก่อนวัยอันควร งั้นเราลองเอา choice ทั้งสองมาคำนวณกันดูครับ สำหรับ R สามร้อยสามสิบ โอห์มมุมแดง เราก็จะเอา เจ็ด ไปหาร ก็จะได้ค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองหนึ่ง แอมป์ หรือ ยี่สิบเอ็ด มิลลิแอมป์นั่นเองครับ ซึ่ง R ตัวนี้นะ กระแสมันจะเกินไปนิดนึงครับ ส่วน R สามร้อยเก้าสิบ โอห์มมุมน้ำเงิน เราก็ลองเอาไปหาร เจ็ด เช่นกันครับ ก็จะได้กระแสเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด แอมป์ หรือว่า สิบแปด มิลลิแอมป์ ก็จะได้กระแสที่น้อยไปนิดนึงครับ แต่จริงๆแล้วมันก็สามารถใช้งานได้ทั้งคู่นั่นแหละครับ แต่เพื่อยืดอายุของหลอด LED ให้นานขึ้น เราจำเป็นต้องเลือกใช้ R นะขนาด สามร้อยเก้าสิบ โอห์มนำมาใช้ครับ แต่เพื่อนๆนะก็สามารถที่จะหา R ค่าอื่นมาต่อเพิ่มนะ มาต่ออนุกรมกันได้ ก็จะได้ค่าความต้านทานเพิ่มขึ้น อย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆมี R สามร้อยสามสิบ โอห์มอยู่แล้วนะ และก็มี R สิบสอง โอห์มอีกตัวหนึ่ง เราก็จับมาต่ออนุกรมกันได้เลยครับ และก็เอาค่า R เนี่ยมารวมกัน ก็จะเท่ากับ เจ็ด หารด้วย สามร้อยสี่สิบสอง โอห์ม ก็จะได้กระแสอยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิแอมป์พอดีเป๊ะ หรือถ้าหากเพื่อนๆมี R ค่ามากกว่านั้นนะ ประมาณ สอง เท่า ก็สามารถที่จะใช้ R ขนานกันเพื่อให้ค่า R เนี่ยมันลดลงครึ่งหนึ่ง ก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ มันขึ้นอยู่กับวงจรที่เราออกแบบด้วยครับ ย้อนกลับมาที่วงจรเมื่อสักครู่ครับ นอกจากที่เรานะจะหาค่า R ได้แล้ว เรานะจำเป็นต้องหาค่ากำลังให้มันด้วยครับ หรือที่เราเรียกมันว่าค่าวัตต์นั่นเองครับ สูตรของมันก็คือกำลังเท่ากับกระแสยกกำลังสอง คูณด้วยความต้านทาน ก็จะเป็นกำลังนะเท่ากับกระแส ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด ยกกำลังสอง แล้วก็คูณด้วย สามร้อยเก้าสิบ โอห์ม ดังนั้นนะกำลังก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สามสองสี่ คูณ สามร้อยเก้าสิบ ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองหก วัตต์ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า R ศูนย์จุดหนึ่งสองหก วัตต์เนี่ยมันคือกี่วัตต์กัน ในเมื่อมันเป็นเลขทศนิยม ผมจะเรียนอย่างนี้ครับ ปกติ R ที่ขายทั่วไปมันจะมีขนาดตั้งแต่ หนึ่งส่วนแปด วัตต์ หนึ่งส่วนสี่ วัตต์ และก็ หนึ่งส่วนสอง วัตต์ นอกเหนือจากนั้นนะก็จะเป็น หนึ่ง วัตต์ สอง วัตต์ ห้า วัตต์ เรียงไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ หนึ่งส่วนแปด วัตต์ มันก็คือค่า หนึ่งในแปด ของ หนึ่ง วัตต์นั่นเองครับ มันก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า วัตต์ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อนะ ก็ลองเอา ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เนี่ยไปคูณ แปด ดูสิครับ มันก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง วัตต์พอดีเป๊ะเลย ส่วน หนึ่งส่วนสี่ วัตต์ก็คือค่า หนึ่งในสี่ ของ หนึ่ง วัตต์ มันก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า วัตต์ และ หนึ่งส่วนสอง วัตต์ก็คือ หนึ่งส่วนสอง ของ หนึ่ง วัตต์ เท่ากับ ศูนย์จุดห้า วัตต์ หรือว่าครึ่งวัตต์นั่นเองครับ ซึ่งค่าเมื่อสักครู่ที่เราคำนวณนะ จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งสองหก วัตต์ ค่านะ มันจะเกิน หนึ่งส่วนแปด วัตต์มาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องปัดขึ้นนะ ไปใช้ R หนึ่งส่วนสี่ วัตต์ R ตัวนั้นจะได้ไม่ร้อนมากครับ ทีนี้นะเราก็จะมีความมั่นใจมากขึ้น สามารถเดินไปที่ร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และก็สามารถบอกพนักงานขายว่าต้องการ R สามร้อยเก้าสิบ โอห์ม ขนาด หนึ่งส่วนสี่ วัตต์ หนึ่ง ตัว เขาก็จะรับรู้และก็จะจัด R ตามที่เราร้องขอมาให้ครับ และในส่วนสุดท้ายของคลิปนี้ก็คือการคำนวณแบตเตอรี่ว่าจะจ่ายไฟให้กับหลอด แอล อี ดี ตัวนี้นานแค่ไหน สมมุติว่าแบตเตอรี่ตัวนี้เขาระบุว่าสามารถจ่ายกระแสได้ ห้าร้อย มิลลิแอมป์ต่อชั่วโมง เราก็สามารถนำกระแสตรงนี้นำไปหารกับกระแสของหลอด แอล อี ดี ได้โดยตรง ก็จะได้ค่าเท่ากับ ห้าร้อย มิลลิแอมป์หาร สิบแปด มิลลิแอมป์ก็จะเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด งั้นก็สรุปว่าแบตเตอรี่ตัวนี้สามารถจ่ายกระแสได้อย่างต่อเนื่องนะ ถึง ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ มันจะเป็นค่าประมาณการนะครับ อาจจะใช้เวลาเพิ่มหรือลดลงก็แล้วแต่ปัจจัยอื่นๆร่วมด้วยครับ และเนื้อหาทั้งหมดนี้เพื่อนๆนะก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานกับโหลดอื่นๆได้ด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ตามรับชมครับ